เอ่อมีหยังหลวงพ่อจะบอกให้ฟัง สักหน่อยถ้าศรัทธาญาติโยมลูกหลาน อยู่ในความสงบอย่าไปหาคุยกันนะอย่าไปกระดุกกระดิกต่างหาก เมื่อนี้เป็นวันที่สิบ สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เข้าพรรษามากกับผมอาจเกือบสองอาทิตย์กว่าๆสองวันพระกว่าๆที่เข้าพรรษามา แต่เป็นอย่างในพรรษาหลวงพ่อจึงได้มาพบกับศรัทธาญาติโยมในสำนักชีของคุณแม่ในมือนี้ ก็อันเนื่องมาจาก ก่อนหน้านี้ หลวงพ่อ ก็ยังว่าน่ะคล้ายๆกับว่าหุ่จักกับผู้คน หลายๆระดับทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งทุกอย่างน่ะข้าราชการงานเมือง หลวงพ่อกับพ่อหูจักกับเพิ่น แต่บัดนี้ หลวงพ่อก็ได้หูจักกับ หมออาจารย์หมอทั้งหลายที่มาเกี่ยวของ พอหลวงพ่อก็ได้ไปเกี่ยวของกับอาจารย์หมอเพิ่นนี่แหละอันดับแรกก็คือเป็นหมอกระดูกทีนี้ หมอกระดูกโรงพยาบาลศิริราช อาจารย์หมอใหญ่ท่านน่ะเป็นหัวหน้าคณะผ่าตัดหมอกระดูกเลยล่ะ เพิ่นก็มาขอร้องให้หลวงพ่อกับหลวงพ่อสุธรรม เพิ่นจะไปทำ พิธี ผ่ากระดูกให้กับประเทศเนปาล ที่ สวนลุมพินี คล้ายๆกับว่าตรงที่พระพุทธเจ้าเกิดนั่นแหละ เป็นโรงพยาบาลในจุดนั้น หลวงพ่อก็ได้หาทุน สมทบกับเพิ่น เพิ่นก็ได้ไปออกหน่วยในโรงพยาบาล ประเทศเนปาล จากนั้นเพิ่นก็ได้ มาออกหน่วยอยู่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู หลวงพ่อก็เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาส วัดธรรมกองเพลก็อยู่ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงพ่อกับเพิ่นก็นิมนต์หลวงพ่อไปเบิงในเขาในเหตุการณ์ไปเบิงหลวงพ่อโอ้ ถ้าเป็นอย่างซี่ก็น่าจะเชิญคณะอาจารย์หมอ เอ่อเขามา ไปที่มุกดาหารบ้านเกิดของหลวงพ่อ เพราะบ้านเกิดหลวงพ่อเนี่ยเป็นเมืองสุดท้ายปลายแดนของประเทศไทยติด <laughs> ฝั่งแม่น้ำโขงติดประเทศลาว อยากให้อาจารย์หมอไปออกหน่วย ที่ใดบ่นอนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชิญนะคณะเทพคณะหมอ เพิ่นก็เลยไปปรึกษากันเพิ่นก็เลยตกลงว่าจะมา เพิ่นก็เลยนัดมือนัดเว้นกันนี่นะได้เมื่อวันที่สิบเอ็ด สิบสองสิงหาหกเจ็ด เป็นวันแม่แห่งชาติเพิ่นเป็นเป็นการทำงานถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เป็นการถวาย พระบรมราชินีพันปีหลวงเป็นถวายเป็นการถวายพระราชกุศล ในการทำคุณงามความดีในข้าวนี้ครั้งนี้ เพราะนั้นหลวงพ่อเองเป็นผู้ได้เชิญเพิ่น ได้มาพาตัดลูกตัดหลานตัดคณะศรัทธาญาติโยม หลวงพ่อก็เลย <laughs> เพิ่นก็เลยนิมนต์หลวงพ่อก็ปฏิเสธ บ่ได้มันคล้ายๆว่า เฮาเป็นผู้เชิญเพิ่นแล้วปัญหาแล้วเฮาจะหันหลังให้เพิ่น กันนะว่ามันมีปัญหายังเกิดขึ้น <laughs> เฮาก็คล้ายๆบ่รับผิดชอบ มันก็ดูบ่ดีดูบ่ดีบ่งามแม่นบ่ล่ะ หลวงพ่อก็เลยได้เอาถึงจะมียุ่งยากไทยภายในวัดตัดออกซะก่อน หลวงพ่อเลยเดินทางมามื้อนี้วันที่สิบมื้อนี้ วันที่สิบเอ็ดมื้ออื่นหลวงพ่อก็คงจะเข้าไปเบิ่ง <coughs> งาน ในงานตอนบ่ายๆแล้วก็วันที่สิบสอง เป็นวันสิ้นสุดของงานแต่หลวงพ่อก็ได้ให้คณะกรรมการโทรถาม มื้อนี้เบิ่งแล้ว คณะแพทย์มาจาก หน่วยศิริราชประมาณหกสิบกว่าคนนะลูกหลานนะบ่เป็นมาหน่อยได้ มาเป็นทีมเลยหกสิบกว่าท่านคณะแพทย์นะ รวมทั้งหมอผ่าตัดหมอดมยาหมออย่างแม่นหมด เครื่องผ่าตรงผ่าตัดมาพร้อมรถ หกล้อตั้งหลายคัน แล้วก็หมอในท้องถิ่นอีกคล้ายๆมาเรียนรู้มาศึกษา จากแถวอำนาจเจริญแถบนครพนมแถวธาตุพนมเนี่ยหมอกระดูก มาเพราะว่าเพิ่นมาให้ความรู้เด้ หมอศิริราชอาจารย์หมอเพิ่นมาให้ความรู้กับคณะแพทย์คณะหมอทั้งหลาย คณะหมอคณะแพทย์คณะหมอขั้น บ่ได้มาเรียนรู้กับเพิ่นมันก็ ก็บ่ดีคือกันนะหลวงพ่อว่านะคล้ายๆเพิ่นมาให้ความรู้ คันว่าเฮามีความรู้เหนือกว่าอยู่แล้วเฮาก็บอกเฮ้ย ที่มาให้เนี่ยเป็นความรู้ห่วยๆสู่เฮาบ่ได้ดอก เฮาก็จะว่าในใจแต่เฮาก็บ่เว้ากล้าเว้าต่อหน้าแม่นบ่ล่ะ คันว่าเพิ่นมีเทคนิคที่เหนือกว่า มีชั้นเชิงที่เหนือกว่าวิธีการปฏิบัติที่เหนือกว่า เฮาก็ควรจะเรียนกับเพิ่น วิชาความรู้มันบ่อยู่กับผู้ใดแม่นบ่ล่ะอันนี้ครับพวกเฮาคณะแพทย์คณะหมอเพิ่นก็หลั่งไหลเข้ามาเข้ามาเพื่อเรียนรู้การศึกษา เมื่อนี้เพิ่นหลวงพ่อก็ได้ถามหัวหน้าใหญ่เพิ่น เพิ่นก็ว่าผ่าตัดไปแล้วยี่สิบกว่าคนแล้วนะหลวงพ่อทั้งหมดมีอยู่สี่สิบกว่า สิบสี่สิบกว่าคนสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบข้อ ที่จะผ่าตัด เมื่อนี้ก็ผ่าตัดไปแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น แต่เมื่ออื่นก็ผ่าตัดอีก แล้วก็ผ่าตัดก็บ่แม่นผ่าตัดธรรมดาพอผ่าตัดแล้วให้ย่างเลยเด้ พอลุกขึ้นมาออกจากห้องเอาเดินให้เดินเลยได้ได้เลยวันออกไป หมอคู่มือเก่งปานนั้นล่ะ แต่คุณหลวงพ่อมาเมื่อกี้นี่มาแวะ โยมกาฬสินธุ์ โยมบัวขาว เพิ่นบอกว่าโอ้ยหนูที่ฉันก็ไปผ่าตัดน้ำหมอศิริราชนี่แล้วท่านนะ สมัยนั้นไป โรงพยาบาล ไอ้อย่างไอ้ไอ้ไอ้ บ่แม่นศิริราชได้แต่หมอศิริราชนะไปผ่าตัด เอ่อเป็นอย่าง โรงพยาบาลชื่อว่าจังไดนะ เอ่อหมดไปแปดแสนหลวงพ่อสองเขาซะเนี่ย บ่แม่นราคาถือในลูกหลาน อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ฟรีเพิ่นมาผ่าตัดมุกดาหารเนี่ย เพิ่นมามามาทำให้ฟรี เอ่อมา แสดงความเมตตา ใส่คายว่าเป็นวัน เป็นงานถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพระบรมพระราชินีพันปีหลวง นี่แหละหลวงพ่อก็ ได้ยินเพิ่นบอกแล้วก็หลวงพ่อเออ อนุโมทนายินดียินดีปรีดาและก็พร้อมกันหลวงพ่อเอง ก็ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาถึงจะบ่ถึงจะบ่ได้อยู่ในท้องถิ่น อยู่ห่างไกลหลวงพ่อก็ยังเป็นห่วงลูกหลาน และก็พร้อมกันก็มาเบิ่งมาดูว่าเป็นยังไงลูกหลานในบ้านเมืองเฮา ได้ใส่อกใส่ใจกับ การดูแล แขกคนที่เพิ่นมาบ่หลวงพ่อก็เป็นห่วงในจุดนี้คือกันนั่นแหละ บ่แม่นที่ถูกเชิญเพิ่นมาแล้วก็หันหลังให้ เพิ่นที่ทุกข์สิยากสิจนจังไดก็บ่ได้หัวซ่าเพิ่นมันก็บ่แม่นแนวคือกันหลวงพ่อก็เป็นห่วงคือกันนะ หลวงพ่อก็กำชับมาอยู่ในเรื่องนี้นะ ซอยๆกันเบิ่งกันเน้อซอยๆเบิ่งเพิ่นให้ได้เน้อ ซอยๆเบิ่ง เบิ่งแพทย์เบิ่งหมอแทนหลวงพ่อได้เด้อหลวงพ่อก็วางซะนะ อันนี้แหละมื้อนี้จึงได้มาเนี่ยนะพอมาเดินทางมากัน เอ่อพอมาถึงผ่านมาที่จุดนี้หลวงพ่อก็นะ เอ่อคุณคุณแม่ เจดีย์ของคุณแม่เนี่ยก็ ก็เป็นที่รู้กันหลวงพ่อเป็น เป็นผู้เป็นผู้คิดเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้สร้าง เอาศรัทธาญาติโยมร่วมจตุปัจจัยมา ในการก่อสร้างมาทำงานในจุดนี้ก็ เป็นระยะเวลานานพอสมควรจนสำเร็จรุ่ล่วง อย่างพวกเฮาท่านทั้งหลายได้เห็นนี่แหละนะ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของคุณแม่ชีแก้วเพราะนั้นหลวงพ่อ มาผ่านจุดนี้หลวงพ่อก็รำลึกถึงคุณแม่และก็พร้อมกันก็ รำลึกถึงผู้ที่มา พวกคณะชีทั้งหลายที่มาปนปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อยู่ในวัดของคุณแม่ ได้มาพึ่งผ้า พึ่งผ้าบารมีของคุณแม่ เพราะนั้นหลวงพ่อจะได้มา มาพบมาเจอกับพวก คณะชีทั้งหลายเมื่อได้ทราบข่าวว่า มีคณะชีทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบคนนะ มีอยู่ยี่สิบคน นะ แต่ถึงยังไงก็ตามทั้งชีทั้งหมด ที่ ไม่มาร่วมมาอยู่ด้วยกัน เป็นจำนวนทั้งยี่สิบคนต่างคนต่างมา ต่างคนต่างอายุต่างกันอีกต่างหากต่างคนต่างตระกูลต่างกันอีกต่างหาก ต่างคนต่างบ้านต่างเมืองต่างคนต่างตระกูล ต่างทนต่างนามสกุล ที่มาอยู่น้ำกัน แต่ที่ยังไงก็ตาม แต่ความมุ่งหมายมุ่งมั่นของเฮาคืออันเดียวกัน คือประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลใส่จิตใส่ใจเพื่อเดินทางไปสู่มรรคผลนิพพาน ตามที่คุณแม่เคยแนะแนวแนะนำไว้ สิ่งไหนที่มันบ่ดีอย่าหาใส่เจ้าของหรือสิ่งที่มันดีหาใส่เจ้าของ ที่คุณแม่เคยพูดเพื่อเป็นวลีของคุณแม่โลกในโลกหาได้คุณแม่ว่า หลวงพ่อได้นำธรรมคำสอนคำนี้ล่ะ ไปบอกไปกล่าวให้กับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาเกี่ยวของหลวงพ่อ เป็นวลีและเป็นคำพูดของคุณแม่โลกในโลกหาได้ หาดีใส่เจ้าของก็ได้หาซวยใส่เจ้าของก็ได้ หานรกอเวจีใส่เจ้าของก็ได้หามรรคผลนิพพานใส่เจ้าของก็ได้ อันนี้เป็นคำพูดของคุณแม่เพราะนั้นพวกเฮ้าที่เป็นศิษยานุศิษย์ ของคุณแม่ควรจะหาคุณงามความดีหาสิ่งที่มันดี คิดดีทำดีพูดดีอยู่น้ำกันอย่าไปทะเลาะวิวาทกัน มีอย่างกับแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้แบ่งกันช่วยกันดูดูแลกัน ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกัน บ่แม่นผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยกัน หันหลังให้กันปล่อยให้ลูกให้หลานส่งไปให้ลูกให้หลานไปดูแลมันก็บ่แม่นได้ เออคล้ายๆบอกว่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็อยู่น้ำกันนี่ตายน้ำกันนี่ดูแลน้ำกันนี่ เออแล้วไปหาหมอมาแล้วก็หมอหมดความสามารถเอามาไว้ในนี่ตายในนี่เผาในนี่ยังคอยแมนได้ บ่แม่นผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไล่ไปหาญาติไปหาญาติจังได ญาติพี่น้องก็เฮ็ดจังไดเขาก็ห่างเหินกับแม่ชีออกมานานแล้วนะ จะให้เขาดูแล สมัยเมื่อติดต่อนอเรื่องมันก็บ่ได้ มันเป็นหน้าที่ของแม่ชีที่อยู่น้ำกันผู้เสียสละน้ำกัน นั่นนี่หลักของพุทธศาสนาเลยเป็นอย่างสั้นเด้ศรัทธาญาติโยมแม่ชีทั้งหลายนะ อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยเป็นมาแล้วในครั้งพระพุทธกาลในครั้งพระพุทธเจ้า ครั้งพระพุทธเจ้ามีภิกษุชื่อว่าพระติสสะ พระติสสะนี่เพิ่นป่วยเป็นโรคที่แรกเป็นโรคผิวหนัง เป็นโรคผิวหนังใครเขาว่าเป็นผื่นขึ้นมาในร่างกายเป็นผดนะ พอมาเป็นผดคือมันใหญ่ขึ้นมาบัดนี้ ที่แรกก็เป็นผดเม็ดน้อยๆเท่าเม็ดง่าเนี่ย ต่อมาก็ใหญ่ขึ้นมาเท่าเม็ดข้าวโพดต่อมาก็เป็นพอเท่าเม็ดหมักทัดไป ต่อมาก็พอใหญ่ขึ้นมาพอเม็ดหมักเน่าเม็ดหมักกูดขึ้นมาแล้วเม็ดหมักตูมเม็ดหมักตาล พอในส่วนมันก็เลยแตกปุปะหากันร่างกายก็เลยแตก เหม็นคุ้งไป เออท่านนี่ก็พระภิกษุทั้งหลายก็บ่มีผู้ใดดูได้แลเพราะมันเหม็นเนี่ยผู้ใดก็บ่อยากไปไกล เพิ่นก็บ่มีอติเรกลาภอีกต่างหาก อ่าเพราะเป็นพระอยู่ในวัดป่าเชตวัน แต่นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นในคืนวันนั้น จวนจวนใจใจจวนใกล้สิแจ้งนะเพิ่นก็นั่งภาวนา เพิ่นมองดูสัตวโลกนะใครครับว่า สัตว์สายดูญาณทัศนะ ศาสตร์สายดูสัตวโลกเพิ่นก็ไปเห็นพระติสสะ ป่วยอยู่ในใต้กุฏิอยู่ในวัดป่าเชตวัน เพิ่นโอ้เป็นไงติสสะเนี่ยโอ้เมื่อนี้ถ้าเฮาไปปวด เขาจะตายเมื่อนี้ละแต่เขาจะได้สำเร็จพระอรหันต์ก่อนตาย เราจะไปโปรดพระติสสะเมื่อนี้เพิ่นนึกพอออกตอนเช้ามาเพิ่นก็ฉันจังหัน เรียบร้อยแล้วก็ตอนบ่ายๆเพิ่นก็พระพาพระอานนท์ดูก่อนอานนท์ ว่าวันนี้เราจะพา พารอบเรียบวัด เพิ่นก็เลยพาพระอานนท์ย่างเรียบวัดป่าเชตวันคือปุจุดประสงค์ของเพิ่นกันนะใต้ถุน กุฏิที่พระ ติสสะป่วยน่ะที่นอนอยู่ผู้เดียวนะ เพิ่นก็เดินผ่านไปพอผ่านไปเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ท้วงเอ้าใครล่ะ กับผมชื่อติสสะพระเจ้าข้าเออเป็นไงติสสะ มีใครดูแลเธอไหมเนี่ย โอ้ยไม่มีใครดูแลพระเจ้าข้าเพราะข้าพระองค์ไม่มีอติเรกลาภ ไม่มียศไม่มี จึงไม่มีใครมาดูแล พระเจ้าข้าเขาเขามาดูแล้วก็ ไม่มีใครดูแลพระเจ้าข้าเออ ไปอานนท์ไปต้มน้ำ พระอานนท์ก็เลยไปต้มน้ำ พอต้มน้ำพระสงฆ์กับแตกคือมันซอยพระอานนท์ จากนั้นพระพุทธองค์ก็เอาเอาผาออก พอเอาผาออกเอาผาไปซัก ไปซัก ตากแดดอีกแล้วก็พา แล้วก็เอาน้ำพออุ่นๆนี่มาอีกพระอานนท์พระพุทธเจ้าเป็นผู้ถือกระบวย เป็นผู้รดน้ำพระอานนท์กับพระสงฆ์ทั้งหลายเป็นผู้อาบน้ำ ล้างชำระแผลที่มันเน่ามันผุนะ น้ำล้างน้ำน้ำเหลืองน้ำหนองออกจากร่างกายพระติสสะ พอพระติสสะจะได้อาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็ล้างพื้นล้างยังซักผ้ายังให้เรียบร้อย จากนั้นก็นุ่งผ้าใหม่ห่มผ้าใหม่ เสร็จแล้วก็เพิ่นให้เอานอนให้นอนนอนทั้งทั้ง พอนอนประจำแล้วก็พระพุทธองค์ก็ถามติสสะ เธอสำคัญเป็นไฉน ว่าร่างกายสังขารเนี่ยเป็นของเฮ้าแม่นบอติสสะ ถ้าว่าเป็นของเฮ้าเป็นของเฮ้าเฮ้าก็ต้องบอกได้เด้ อย่าแก่นะอย่าเจ็บนะอย่าป่วยนะอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะ อันนี้มันบอกได้บลติสสะ บอกบ่ได้พระเจ้าข้า ขั้นบอกบ่ได้จังซี่แล้วจะว่าเป็นเจ้าของเป็นของเจ้าของได้จังไดล่ะมันบ่เป็นของเจ้าของใช่ไหมติสสะ ใช่พระเจ้าข้า เพราะนั่นเธอต้องพิจารณาร่างกายสังขาร ตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยว่าบ่แม่นของเจ้าของเนี่ยเป็นอนิจจังของบ่เที่ยง เป็นทุกขังเป็นอนัตตาบ่แม่นตัวตนของเฮา ใครว่าเฮาเฮาคำนี้คืออย่างคือในร่างกายของเฮานะมีอยู่สองนะ รูปธรรมคือร่างกายนามธรรมคือจิตใจนะจิตใจนะเพราะว่าเฮาลงไป แต่ร่างกายเนี่ยเออมันเป็นร่างกายเนี่ยมันบ่แม่นของเฮา เออคล้ายๆกับว่า รถ ว่ารถของเฮาก็จริงอยู่ เออแต่ว่าเวลามันเสียไปนั่นนะเออร่างกายมันเสียแต่โซ่เฟอร์รถเนี่ยขับรถเนี่ย แต่โชเฟอร์รถก็ต้องออกจากรถแม่นบ่ล่ะเพราะรถมันเสียเด้ มันแก้บ่ได้มันซ่อมบ่ได้มันผุพังหมดแล้ว เออหม้อน้ำมันก็แตก เครื่องมันก็พังหมดละเครื่องมันนอกหมดละ ไอ้ซ่อมก็หมดความสามารถสามารถที่จะซ่อมได้เออต้องต้องหนี เออต้องต้องถิ่มรถอันนี้คือกันนะ เออคล้ายๆกับว่าเฮ้าเฮ้าคืออย่างเล่านี่คืออย่างก็คือโซเฟอร์รถ แต่ร่างกายนั่นคือการขับรถ ตาหูจมูกลิ้นกายนั่นคือการขับรถ แต่โซเฟอร์ โซเฟอร์นี่คล้ายๆกับว่าคนที่มาขับรถนั่นคือโซเฟอร์นั่นคือใจ ใจก็คือนั่นคือเจ้าของของร่างกาย เพิ่นจึงให้ความสำคัญว่ามโนปุพังขมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมายาเรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ นี่แหละอันนี้ก็คือใจนี่แหละที่เป็นหัวหน้าของร่างกาย อันนี้เพิ่นเทศให้พระ ติสสะฟังเพราะนั้นเธอจงปฏิเสธว่าร่างกายสังขารไม่ใช่ตัวตนของเรานะติสสะนะให้พิจารณาเป็นอนัตตา ใจของเราพี่รู้ๆก็เป็นอนัตตาคือกันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราของคือกัน เพราะมันมีมันคิดนั่นคิดนี่ปรุงนั่นปรุงนี่อยู่ตลอดจะเป็นของเราได้จังไหน เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือกันปฏิเสธกระทั่งใจอีกต่างหาก เออคล้ายๆว่าพอปฏิเสธใจใจก็บริสุทธิ์ขึ้นมาฮะนั่นก็คือ จากนั้นเพิ่นเอาภาวนานะติสสะนะ จากนั้นเพิ่นก็เลย ให้ภาวนาต่อไปนะติสสะนะพอพอพระองค์ออกไปหน่อยหนึ่ง ปฏิสสะเพิ่นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พอเป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเพิ่นก็ เอ่อพระพุทธองค์ก็ เอ่อบ่โดนเพิ่นก็เลยนิพพาน บ่ว่าตายได้พระอรหันต์พระอรหันต์ตายประวัติปรินิพพานจะได้ เอ่อทีนี้ก็ พระองค์ก็ไป ไปถึงที่แล้วพระองค์ก็เรียกไปชุมคณะสงฆ์เลยท่านเนี่ย เรียกคณะสงฆ์มาประชุมพร้อมกัน พระสงฆ์ก็มาประชุมพร้อมกันแล้วพระพระองค์ตั้งกำหนดพระวินัยเลยท่านเนี่ย ดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลาย เมื่อพวกเธอทั้งหลายเข้ามาบวชในศาสนาของเราตถาคต คือเป็นลูกของเราตถาคตเป็นผู้มาอยู่ในพุทธศาสนาต้องพึ่งพาอาศัยกัน ถ้าเวลาผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเธอท่านหลายต้องดูแลรักษากัน อย่าไปโยนให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้ถ้าภิกษุใดก็ตาม ถ้าอยู่ในอาวาสเดียวกันขาดการใส่ใจไม่ใส่ใจในการเจ็บไข้ได้ป่วยของหมู่คณะปรับอาบัติทุกกฎนะ ปรับปรับโทษ ถ้าหากว่า มีลูกศิษย์ลูกหา ต้องครูต้องดูแลครูบาอาจารย์ของตัวเองในขณะที่อยู่เป็นสุข แต่ถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาในขณะเจ็บไข้ได้ป่วยครูบาอาจารย์ต้องปฏิบัติลูกศิษย์ เหมือนกับลูกศิษย์ครูบาอาจารย์อาบน้ำให้ลูกศิษย์เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าให้ลูกศิษย์ซักผ้าให้ลูกศิษย์ ทำอะไรให้ลูกศิษย์เพราะลูกศิษย์ป่วย ในขณะที่อยู่ดีมีสุขนั้นลูกศิษย์ต้องปฏิบัติปฏิบัติอาจารย์นะ ถ้าไม่ปฏิบัติดังนี้ปรับอาบัติทุกกฎนะนี่แหละ เพราะนั่น พวกเธอท่านทั้งหลายต่างคนต่างออกมาจากตระกูลพ่อแม่หมดแล้ว มาอยู่ในมามาพึ่งพาอาศัยกัน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะกลับไปหาพ่อแม่ได้ยังไงเพราะพวกเราออกมาจากพ่อจากแม่หมดแล้ว พวกเราต้องพึ่งพาอาศัยกันตายเป็นตายต้องอยู่ด้วยกัน เหมือนกับตระกูลเดียวกันเหมือนอวัยวะเดียวกันให้รักเมตตากัน พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนอย่างสั้นเด้คณะสัตยาญาติโยมไม่ชี้ทั้งหลายนะ นี่แหละการอยู่น้ำกันต้องหักต้องเมตตากัน อย่าไปกันแนะกันแหนกัน เสียงใดก็ตามถ้าเชียงบ่จำเป็นอย่าทำอย่าคิดอย่าคิดอย่าทำอย่าพูด ถึงจะหูก็จริงอยู่แต่พูดออกไปแล้วมันเสียหายก็บ่ควรจะพูดนะ คำพูดนี่แหละทำให้เสียหายทำให้กระทบกระเทือนในหมู่ในคณะในวงศาคณาญาติ ใน มาคณะอยู่น้ำกันเพราะนั่นให้เราสำรวมระวังกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลเป็นผู้มีศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ถึงจะหู้แต่ขั้นบ่มี ผิดศีลผิดธรรมมาก เฮาก็ควรจะงับไปเพราะพูดไปได้เสียหาย ท่านออกไปข้างนอกแห่งยิ่งเสียหายทำให้เสียหายสำนักของเฮา เฮาก็บ่ควรจะพูดมันเป็นความ มันเป็นเรื่องอยู่ภายในสำนักนะ สิ่งเรานี่พวกเฮาต้องรู้นะว่าแม่นสิ มีหูไอ้หยังก็ตามพอรอแค่แลนะขั้นปากขั้นข้อ เห็นไผก็บอกให้หมดพอเห็นหมาก็จะบอกให้หมาฟังอีกต่างหาก เพราะมันขั้นปากคนลงไป อันนั้นแปลว่า พวกปากบอนพวกปากหมาพวกปากผู้เป็นสุข พวกปากบ่อยู่เป็นสุขนะเพราะนั้นพวกเฮานะ เป็นแม่ขาวแม่ซี่ทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่ มีคำพูดของคุณแม่มากมาย อย่าเป็นแม่ซี่กระเจิดกระเจิงอย่าไปเข้าบ้านเข้าเฮือน อย่าไปเป็นแม่ซี่แพ้แม่ซี่แม่ซี่ขอคุณแม่บอกว่าไปหมดคุณแม่ซี่แก้วนะ เพื่อนแนะนำสั่งสอนให้ถามแม่ชีโน่งก็ได้แม่ชีเงาะแย่งก็ได้ คุณแม่เพื่อนแนะนำสั่งสอนจังใดเฮากันนำทำคำสอนของคุณแม่นั่นนะ มาประพฤติปฏิบัติมาประพฤติปฏิบัติแล้วกัน นั่นแหละความร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นในกลุ่มของพวกเฮา ลูกเฮาจะไปมาเห็นก็เกิดศรัทธาว่าอยากจะมา สงเคราะห์อนุเคราะห์ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพวกเฮา เพราะนั้นพวกเฮาทุกคนนะคุณแม่ทุกทุกคนนะที่หลวงพ่อพูดเนี่ย หลวงพ่อมีแนะแนวแนะนำท่านเองแต่พวกเฮาจะปฏิบัติหรือบ่ปฏิบัติก็เป็นสิทธิ์ของพวก พวกพวกเฮาทั้งหลายคือกันนั่นแหละแต่ถ้าว่าพวกเฮาเดินออกนอกลู่นอกทาง นั่นแหละอย่าไปตำหนิไผให้ตำหนิเจ้าของเจ้าของมันหักเฮ็ดบ่ดี สิ่งที่มันบ่ดีก็จะต้องตามเขามาหาเจ้าของนั่นแหละแต่หลวงพ่อนี่แนะนำไปในทางที่ดีเลย ถ้าปฏิบัติได้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนี่ ขึ้นและแนะแนวแนะนำไปในทางพระพุทธศาสนาแนะนำในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นเคยประพฤติปฏิบัติมานะ เพราะนั้นขอให้พวกเฮาทุกคนนะ ตั้งอกตั้งใจภาวนาบ่ถึงร้อยปีแต่ต่างคนต่างตาย ตายแล้วจะไปไสพอเนี่ยผู้ใดเฮ็ดดีนั่นแหละไปทางดีนะผู้ใดเฮ็ดชั่วไปทางชั่วนะกรรมไผกรรมมัน กรรมอีฉันต่างหาก กรรมไผกรรมมั่นกรรมอีฉันต่างหาก เออเพราะนั้นพวกเฮากรรมไผกรรมมั่นการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะนั้นพวกเฮาได้ฮู้จักแล้ว ได้ตามที่คุณแม่ได้บอกได้กล่าวนะนี่สิ่งที่มันดีอย่าหาคน เอ่อทางที่สิ่งที่มันชั่วอย่าหาใส่เจ้าของหาสิ่งที่ดีใส่เจ้าของ โลกในโลกหาได้คุณแม่เว้ากล่าวไว้นะ อ่าเมื่อนี้ก็ได้มาพบคุณแม่นั่นหน้าได้พบมาได้พบมาเจอตั้งแต่เดือนมีนาพุ่นนะ อ่ามาถึงเดือนนี้ก็หลายเดือนหลวงพ่อก็ได้มาพบมาเจอบ่คาดบ่คิดว่าจะได้มากขึ้นกันนะ ขั้นบ่ได้มาใน นามของแพทย์ของศิริราชหลวงพ่อก็คงจะบ่ได้มา พอได้มาแล้วมาพบมาเจอแล้วเออเอา เออมาถึงคุณแม่แล้วก็มาพูดมากล่าว ที่ได้พบได้เจอ เออได้ เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อก็ให้ความเคารพคุณแม่ชีแก้วนะเป็นแม่ของหลวงพ่อคือกันนั่นแหละ เอ่อให้ข้าว่าคนเฮาก็ต้องมีแม่เป็นบ่ล่ะเกิดมาจากไสทุกคนเกิดมาจากแม่ อันนี้หลวงพ่อที่จะคุณแม่จะบ่ได้เกิดจากคุณแม่ก็จริงอยู่แต่ว่าคุณธรรม เอ่อเพิ่นให้กับคุณหลวงพ่อนี่มากมายเด้ เอ่ออย่างหลวงพ่อไปสร้างวัดใหม่วัดป่านาคำน้อยนะคุณแม่เพิ่น เอ่อเอาเงินจตุปัจจัยเพิ่นที่ได้ศรัทธาญาติโยมถวายเพิ่นนะเอ่อเพิ่นบอกเลยเด้บอกกับหมอเพ็ญศรีเลยเด้ เออแม่เนี่ยบ่เคยให้ไผหลายปานนี้จักเทื่อตั้งแต่แม่บวชมา อันนี้แหละให้พระครูบาลูกชายเนี่ยครูบาอินนี่นะเพื่อไปออกออกบ้านใหม่ออกสร้างวัดใหม่ เพิ่นถวายไปตั้งหกแสนบ่ได้สมัยนั้นนะโมเมนต์หน่อยเด้ เออเพราะนั้นหลวงพ่อจึงระลึกถึงบุญคุณของเพิ่นมาตลอดคุณแม่นี่นะ จนมาสร้างเจดีย์ให้เพิ่นนี่แหละนะ สร้างเจดีย์ให้เพิ่นเนี่ยหมดไปตั้งยี่สิบกว่าล้านเพิ่นหลังนี่นะ รวมทั้งเจดีย์พร้อมทั้งถนนหนทางพร้อมระบบต่างๆนะ ก็หมดไปหลายคือกันนั่นนะแต่เป็น ของหลวงพ่อหาได้แน่ของคุณหมอเพ็ญศรีนะคุณหมอเพ็ญศรีเนี่ยเป็นหลักนะ พอคุณหมอเพ็ญศรีมาอยู่ปฏิบัติคุณแม่แต่เป็นเวลาสิบสี่ปีกว่าแล้วลูกหลานเกือบสิบห้าปีนะ ปฏิบัติคุณแม่เฮานะ เพราะนั้นเพิ่นเห็นบุญคุณของคุณแม่ของเฮาคู่มือเดี๋ยวเพิ่นก็ยังเว้าอายุเก้าสิบกว่าปีเพิ่นยังเว้าถึงคุณแม่อยู่ตลอดเลยนะเออคล้ายๆเพิ่นประทับใจ อย่างมากๆสำหรับคุณแม่ที่เพิ่นได้ปนปฏิบัตินะ อันนี้ก็เล่าเล่าให้ลูกให้หลานฟังนะ ตอนนี้ไปก็คงบ่มีอย่างแต่เมื่อนี้หลวงพ่อได้มาพบมาเจอหลวงพ่อก็ให้เป็นค่าอาหารสำหรับสำนักชีนะ อาหารส่วนกลาง สามหมื่นบาทนะลูกหลานเนอะ แล้วก็แม่ชีน่องก็แม่ชีแย่งคนละ สองพัน บาท เอ่อนอกจากนั้นชีอีกคนละ หนึ่งพัน บาท เอ่อ ที่ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบคนนะ เอ่อแล้วก็ร่วมกัน ร่วมใจมือนี่หลวงพ่อใจมือนี่ ประมาณ หกหมื่น บาทนะลูกหลานเนอะ หลวงพ่อก็จนอยู่หลวงพ่อกำลังสิขึ้นสร้างเจดีย์ขึ้นกันนะพิพิธภัณฑ์ เส้นสัญญาเมื่อวันที่สองสิงหา วันที่สองเมษา เออเมษาหกเจ็ดเนี่ย เส้นสัญญากับผู้ว่าจ้างนะสี่ร้อยสิบล้านสองแสนสิสร้างเจดีย์แล้วลูกหลานเนี่ย เพราะนั้น เดี๋ยวนี้ฮะกระจายเลยงวดที่สี่ เอองวดที่สี่ลงไปเออต่อไปก็คงจะเป็นงวดที่เท่าไหร่บัดนี้ อ่าเพราะนั้นขอให้พวกเข้า เออเนี่ยแหละหลวงพ่อก็กำลังใส่ใจมากมายทีเดียวลูกหลานในช่วงนี้ นะการพูดการก้าวก็จบเพียงเท่านี้นะลูกหลานเนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา